อีกหนึ่งชีวิตค่ะ เอฟ ซี แม่ขับรถออกมาซื้อของตอนเช้า แล้วมาเห็นเข้า <sighs> หมดคำจะพูด น้ำตาจะไหล ยังตัวน้อยอยู่เลย โถ่เอ้ย แม่ก็ไม่ได้มีอาหารติดรถอะนะคะวันนี้ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่ ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ ก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการไปที่ร้านค้าแล้วก็ซื้อปลากระป๋องมาให้เขากินก่อน จริงๆก็ไม่อยากให้กินหรอกนะคะ แต่แบบด้วยความที่ไม่มีอาหารติดรถมา แล้วก็มันก็ไกลจากบ้านที่แม่อยู่ เขามีกันสองตัวนะคะ นู่นค่ะ กำลังเดินอยู่อีกตัวหนึ่งไกลๆนะ โอ้ย เช้าๆแล้วมาเจอแบบนี้คือแบบ หมดคำจะพูดอะค่ะ โคตรสงสารเลยอะ ไม่รู้จะทำยังไง นะคะ บางทีก็แบบ แค้นใจตัวเองนะ ทำไมหูตาช่างไวนักหนากับเรื่องอย่างนี้ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้น่าสงสารเหลือเกิน